إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم أما بعد พี่น้องผู้ที่อีมานศรัทธามันต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องผู้ร่วมศรัทธาทั้งหลายจงยำเกรงตักวาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริง เพราะการยำเกรงการตักวาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น เป็นเสบียงที่ดีที่สุด ที่เรานั้นจะต้อง เก็บเกี่ยว นำกลับไปยังอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องผู้ร่วมศรัทธาทั้งหลายจงชูกรขอบคุณต่ออัลลอฮ์จงสรรเสริญจงสดุดีต่อพระองค์ จงให้ความบริสุทธิ์ต่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถือเป็นเนียมะห์เป็นความโปรดปรานที่ยิ่งใหญ่ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ทรงประทานให้โอกาสกับพวกเรา อีกครั้งหนึ่งนะครับในการมารวบละหมาดจุมอะห์ ในวันนี้ ถือเป็นเนียมะห์เป็นความโปรดปราน ที่เรานั้นไม่สามารถที่จะ ขอบคุณต่ออัลลอฮฺตะอาลาได้อย่างครบถ้วน เพราะเนียมะห์ความโปรดปรานจากอัลลอฮ์ที่ได้ทรงประทานให้กับพวกเรานั้นไม่สามารถที่จะคำนวณได้ ดังที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าอินตะอุดดูนิอ์มะตัลลอฮิลาตุฮซูฮา หากพวกเจ้าจะนับเนียมะห์ของอัลลอฮ์ พวกเจ้าไม่สามารถที่จะนับคำนวณได้ พี่น้องผู้ร่วมศรัทธาทั้งหลาย คุตบะห์ในวันนี้นะครับ จะพูดถึง ความสำเร็จของผู้ที่ความความสำเร็จของผู้ที่มีความยำเกรงตักวาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ความสำเร็จ ทั้งในโลกดุนยาและในอาคิเราะห์ ซึ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกล่าวไว้อย่างมากมายในอัลกุรอาน ถึงความประเสริฐ ของผู้ที่มีความยำเกรงตักวาต่ออัลลอฮ์ และผล ของการที่ บ่าวของพระองค์นั้นมีความยำเกรงตักวาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวในซูเราะห์ยูนุส อัลลอฮ์ตะอาลาได้กล่าวว่า อะลาอินนะเอาลียาอัลลอฮิลาคอฟุนอะลัยฮิมวะลาฮุมยะฮซะนูน อัลลซีนะอามานูวะกานูยัตตะกูน ละฮุมุลบุชรา ฟิลฮายาติดดุนยาวะฟิลอาคิเราะห์ ลาตับดีลลิกะลิมาติลลาฮิซาลิกะฮุวัลฟาวซุลอะซีม อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่า อินนะเอาลียาอัลลอฮ์ แท้จริง บรรดาผู้ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรักนั้น ลาคอฟุลอะลัยฮิมวะลาฮุมยะฮซะนูน จะไม่มีความ หวาดกลัวใดๆแก่พวกเขา วะลาฮุมยะฮซะนูนและพวกเขาก็จะไม่เศร้าโศกเสียใจใดๆ บรรดาเอาลียาอุลลอฮ์ คือบรรดาผู้ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทรงรัก อัลลอฮ์ตะอาลาก็ได้ ขยายความด้วยโองการถัดมาอายะถัดมา อัลลซีนะอามานูวะกานูยัตตะกูน คือบรรดาผู้ศรัทธา และพวกเขานั้น ยำเกรงตักวาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่คือลักษณะของ อัลลียาอุลลอฮ์ บรรดาผู้ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทรงรัก เป็น อัลลียาอุรเราะห์มาน บรรดาผู้ที่พระผู้ทรงกรุณาปราณี ทรงรัก ท่านชัยคุลอิสลามอิบนุตัยมียะฮ์เราะฮิมะฮุลลอฮ์ ท่านได้เขียนหนังสือนะครับเล่มหนึ่ง มีชื่อว่าฟุรกอนบัยนะอัลลียาอิรเราะห์มานวะอัลลียาอิชชัยฏอน ข้อแตกต่างข้อจำแนก ระหว่าง บรรดาผู้ที่อัลลอฮ์ตะอาลาทรงรัก นะเป็นอัลลียาอุรเราะห์มานเป็นวะลียุรเราะห์มาน กับ อัลลียาอุชชัยฏอนหรือวะลียุชชัยฏอนบรรดาผู้ที่ชัยฏอนรัก มันจะมีความ แตกต่างมีข้อจำแนกอยู่ ท่านก็ได้กล่าว รายละเอียด แล้วก็ได้หยิบยกอายะนี้ถือว่าเป็นอายะ ที่มีความสำคัญอย่างยิ่งที่จะทำให้เรานั้นได้เข้าใจว่า บรรดาผู้ที่อัลลอฮฺตะอาลาทรงรักที่แท้จริงนั้นคือใครมีลักษณะอย่างไร และบรรดาผู้ที่เป็นที่รักของชัยฏอน เป็นที่ นะครับปรารถนา ที่หลอกลวงกระซิบกระซาบของชัยฏอนนั้น มีลักษณะอย่างไร อัลลซีนะอามานูคือบรรดาผู้ที่มีอีมานศรัทธา อีมานศรัทธานี่ต้องมั่นคง ต้องถูกต้อง วะกานูยัตตะกูลและจะต้อง ยำเกรงตักวาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริง และอัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวว่า คนที่เป็นที่รักของอัลลอฮฺตะอาลาคนรักของอัลลอฮฺนั้น ละฮุมุลบุชรอ ฟิลฮายาติดดุนยาวะฟิลอาคิเราะห์ สำหรับพวกเขานั้นจะได้รับข่าวดีนะครับ ตั้งแต่เขาอยู่ในโลกดุนยานี้แล้ว ซึ่งข่าวดีในดุนยานั้นก็คือ อัลลอฮฺตะอาลาได้คุ้มครอง ดูแลเขาช่วยเหลือเขาสนับสนุน เขา ให้ความสะดวกง่ายดายในกิจการงานของเขา อัลลอฮฺตะอาลาจะประทานปัจจัยยังชีพที่มีบารอกะห์ที่มีความจำเริญแก่เขา ตลอดจนอัลลอฮฺตะอาลานั้นจะให้ คนรอบข้างนั้น รักเขา จะให้คนที่เขารู้จักจะให้คนที่เขานะครับอยู่ด้วยนั้น มีความรักมีความเมตตาต่อเขา นี่คือ ข่าวดีสำหรับผู้ศรัทธา บนโลกดุนยานี้อันเนื่องจากพวกเขานั้นมีความยำเกรงตักวาต่ออัลเลาะห์ตะอาลาอย่างแท้จริง พวกเขาถูกขนานนามว่า อินนะเอาลียาอัลลอฮ์เป็น คนรักเป็นผู้ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงเมตตาทรงรัก ลาตับดีลาตับดีลลิกะลิมาติลลาห์ การลิขิตการกำหนดของอัลลอฮ์ตะอาลานั้นไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้ซาลิกัลฮุวัลฟาวซุลอาซีม นั่นแหละคือชัยชนะนะครับที่ยิ่งใหญ่ชัยชนะที่ นะครับแท้จริง นั่นก็คือ ได้รับข่าวดีในโลกดุนยาละฮุมุลบุชรอ ฟิลฮายาติดดุนยาวะฟิลอาคิเราะห์และในอาคิเราะห์ด้วย ในอาคิเราะห์ก็คืออัลญันนะห์ นะโดยที่ไม่มีข้อสงสัยใดๆดังที่อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวกุลลุนัฟซิมกุลลุนัฟซิงซาอิกะตุลเมาต วะอินนามาตุวัฟฟาวนะอุจูรกุมยะมัลกิยามะติฟะมันซุฮซิฮะอานินนารวะอุดขิลัลญันนะห์ ฟะกอดฟาซ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่า ทุกชีวิตนั้นจะต้อง ลิ้มรส นะครับวาระแห่งความตาย และทุกชีวิตนั้นจะต้องถูกตอบแทนอย่างครบถ้วนสมบูรณ์ ดังนั้นใครที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ให้เขาห่างไกลจากนรกฟะกอดฟาซ นั่นคือเขาได้รับชัยชนะแล้ว นั่นคือเขาได้รับชัยชนะแล้วและผู้ที่จะได้รับชัยชนะแบบนี้นั้นไม่ใช่ใครครับพี่น้อง มีต้องมีคุณลักษณะเฉพาะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวในอัลกุรอาน นั่นก็คือบรรดาผู้ที่มีความยำเกรงทั้งหลาย ดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวในซูเราะตุนนะบะอินนะลิลมุตตะกีนะมะฟาซะฮะดาอิกะวะอานาบะวะกะวาอิบะอัตราบะวะกะซังดิฮากะ ลายัสมะอูนะฟีฮากัสลายัสมะอูนะฟีฮาละวะวะลากิซาบะ ญะซาอัมมิรร็อบบิกะอะฏออัลฮิซาบะ อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวถึง บรรดาผู้ที่มีความยำเกรง จะได้รับชัยชนะ และอัลลอฮฺตะอาลาก็ได้กล่าวถึงชัยชนะในอาคิเราะห์ ซึ่งมนุษย์ มักที่จะ วัดกัน มีมาตรวัดที่ มีมาตรวัดที่ไม่ได้สอดคล้องกับหลักการของศาสนามีมาตรวัดที่ไม่ได้สอดคล้องกับอัลกุรอานสอดคล้องกับสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นก็คือมาตรวัดเฉพาะในโลกดุนยา ใครจะได้รับชัยชนะ ก็หมายถึงว่า เขานั้นจะต้องอยู่เหนือกว่าคนอื่นมีอำนาจเหนือกว่าคนอื่น เขานั้นจะต้องได้รับปัจจัยยังชีพที่มากมาย เพียงแค่นั้น นี่คือมาตรวัดของมนุษย์ส่วนใหญ่ว่าชัยชนะความสำเร็จ เฉพาะโลกดุนยา แต่อัลลอฮฺตะอาลากลับได้กล่าวถึงชัยชนะ ทางดุนยาด้วยและชัยชนะที่แท้จริงนะครับนั่นก็คือในอาคิเราะห์ แท้จริงบรรดาผู้ที่ยำเกรงทั้งหลายนั้นจะได้รับชัยชนะ เขาจะอยู่ในสวนฮะดาอิกวะอานาบะฮะดาอิกวะอานาบะอยู่ใน เรือกสวนนะครับที่มีตั้งต้นอินทผลัมมีตั้งสวนองุ่น แล้วก็มีวัยรุ่นนะครับรุ่นราวคราวเดียวกันที่มาบริการพวกเขาวะกะซังดีฮาก็มีแก้วน้ำที่เต็มเปี่ยมสำหรับบริการพวกเขา พวกเขาจะไม่ได้ยินสิ่งสิ่งที่มันไร้สาระหรือโกหก นี่คือการตอบแทนที่ จะทำให้พวกเขานั้นรู้สึกพอเพียงจากพระผู้อภิบาลของพวกเขา นี่คือผลนะครับของบรรดาผู้ที่จะได้รับชัยชนะที่แท้จริงในวันกิยามะห์ก็คือบรรดาผู้ที่มีความยำเกรงตักวาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริง เราจะเห็นได้ว่าในอัลกุรอาน นะครับก็จะกล่าวถึง อัตตักวาใน หลายๆความหมายด้วยกัน ในหลายๆวาระ เชคมูฮัมมัดซาเลห์อิบนุอุซัยมีนเราะฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาในตัฟซีร <coughs> นะครับในตัฟซีรของท่านท่านก็ได้อธิบาย ในซูเราะตุนนะบะอินนัลิลมุตตะกีนะมะฟาซะอธิบายค่อนข้างละเอียด และท่านได้กล่าวว่า อายะบางอายะในอัลกุรอานก็จะกล่าวถึงความยำเกรงให้เราได้ปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮ์ บางอายะก็ได้กล่าวถึงความยำเกรงที่เราจะต้องระมัดระวัง เพราะอัตตักวาเนี่ย <coughs> มันมาจากคำว่าอันวิกอยะแปลว่าป้องกันระมัดระวัง หมายถึงใช้ชีวิตอยู่บนโลกดุนยานี้อย่างระมัดระวัง อะไรที่อัลลอฮ์ใช้ปฏิบัติอะไรอะไรก็ตามที่อัลลอฮ์ตะอาลาห้ามก็ละทิ้ง ดังนั้นเราจึงเห็นได้ในบางอายะ วัตตักุนนารัลลตีอุอิดดัตลิลกาฟิริน อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่า <coughs> จงระวัง ก็มาจากอัตตักวาเหมือนกัน จงระมัดระวังจงยำเกรงจงกลัวต่อไฟนรกซึ่งถูกเตรียมไว้สำหรับบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาทั้งหลาย บางอายะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้กล่าวถึง จงระมัดระวังจงยำเกรงจงตักวา ในวันแห่งการสอบสวน ดังเช่นในซูเราะตุลบะเกาะเราะห์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้วัตตะกูเยามันตุรญะอูนฟีฮิอิลัลลอฮ์ ซุมมะตุวัฟฟากุลลุนัฟซิมมากะซะบัตวะฮุมลายุซละมูน ซูเราะตุลบะเกาะเราะห์อายะที่สองร้อยแปดสิบเอ็ด อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าววัตตักูเยามันตุรญะอูนฟีฮิอิลัลลอฮ์ จงยำเกรงจงกลัวในวันพวกเจ้านั้นจะถูกนำ และพวกเขานั้นจะไม่ถูกอาธรรมแต่อย่างใด ดังนั้นเชคอิบนุซัยมีนรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาท่านจึงได้กล่าวว่าในทุกๆอายะห์ที่กล่าวถึงอัตตักวา เมื่อนำมาผนวกเข้ากันแล้วก็มีความหมายที่เหมือนกันนั่นก็คือความยำเกรงความตักวาการระมัดการใช้ชีวิตอย่างระมัดระวัง อะไรก็ตามที่เป็นคำสั่งของอัลลอฮ์เป็นสุนนะนบีจะต้องรีบเร่งในการปฏิบัติวะมาอาตากุมุรรอซูลุฟะคุซูวะมานะฮากุมอัลฮุฟันตะฮูสิ่งใดที่นบีนบีห้ามก็ละทิ้งอัลลอฮ์ห้ามต่อรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ละทิ้ง นี่คือบรรดาผู้ที่มีความยำเกรงตักวาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อย่างแท้จริง ดังนั้นวันนี้คำถามที่เราจะต้องถามตัวเองอยู่เสมอ ตื่นเช้ามา ความยำเกรงตักวาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาของเรานั้น มีมากน้อยแค่ไหน มีมากน้อยแค่ไหน เรามีความยำเกรงตักวาในทุกๆเรื่องหรือไม่ มีความยำเกรงตักวาในเรื่องการมามัสยิดมีความยำเกรงตักวาในอาชีพการงานของเรา มีความยำเกรงตักวาใน อามานะห์ที่เราจะต้องดูแลครอบครัวของเรากุลลุกุมรออินวะกุลลุกุมมัสอูลุนอันรออียะติ ทุกคนมีภาระหน้าที่รับผิดชอบและจะต้องถูกสอบสวน จากหน้าที่ที่เราได้รับผิดชอบ จะต้องยำเกรง หน้าที่ของเราในสังคมของเรา เรามีหน้าที่อะไรบ้าง เราต้องเป็นผู้ที่ปรับปรุงแก้ไขให้สังคมดีไม่ใช่สร้างความเสียหายสร้างความเสื่อมเสีย เราต้องยำเกรงในระหว่างความเป็นพี่น้องมุสลิม เราจะต้องตักเตือน เราจะต้องช่วยเหลือสนับสนุนในสิ่งที่เป็นความดี ตะมุรูนะบิลมะรูฟวะตัลเฮานะอานิลมุนกัร เราไม่ใช่สังคมของบรรดามุนาฟิกินตะมุรูนะบิลมุนกัรวะตัลเฮานะอานิลมะรูฟมันสลับกัน เรียกร้องไปสู่ความชั่วหักห้ามจากความดี แต่สังคมผู้ศรัทธาคือตะมุรูนะบิลมะรูฟสั่งใช้ในเรื่องดีวะตัลเฮานะอานิลมุนกัรแล้วก็ห้ามปรามในสิ่งที่เป็นความชั่ว เราจะต้องยำเกรงหน้าที่ของเราต่อสังคมของเรา เราต้องเราจะต้องยำเกรงระหว่างเรากับพี่น้องของเรา เมื่อทุกคนได้สำรวจตัวเองว่ามีความยำเกรงมากน้อยแค่ไหน เพราะเราก็จะเห็นผลของความยำเกรง ที่ได้เกิดขึ้นในสังคมของเรา มันจะเกิดความสงบมันจะเกิดความสวยงาม มันจะเกิดความ สิ่งที่จะได้รับความพึงพอพระทัยจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่แท้จริง พอบรรดาผู้ที่ศรัทธาต่ออัลลอฮฺบรรดาผู้ที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นอัลลอฮฺตะอาลาได้แจ้งข่าวดีไว้แล้วละฮุมุลบุชรอฟิลฮายาติดดุนยา ข่าวดีในดุนยาและข่าวดีในอาคิเราะห์ดังนั้นณวันนี้เราจะต้องสำรวจตัวเอง เรามีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามากน้อยแค่ไหนและเราให้เชื่อมั่นว่าและให้เราเชื่อมั่นว่าบรรดาผู้ที่มีความยำเกรงนั้นคือผู้ที่ได้รับความสำเร็จที่แท้จริงที่แท้จริงทั้งในดุนยาและในอาคิเราะห์أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه كان غفارا الحمد لله رب العالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ويتولى الصالحين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين أما بعد พี่น้องผู้ร่วมศรัทธาทั้งหลาย หะดีษในบันทึกของอิหม่ามติรมิซี วะฮัสซะนะฮูอัลอัลบานีรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาเชคอัลบานีได้เป็นหะดีษฮัสซัน หะดีษรายงานจากท่านอบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุ ได้กล่าวว่าซุอิลารอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัลอักซะริ มายุดคิลุนนาซัลญันนะห์ ได้มีผู้ถามต่อรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่า อะไรคือสาเหตุส่วนใหญ่ที่จะทำให้มนุษย์เข้าสวรรค์ อะไรคือสาเหตุส่วนใหญ่ มายุดคิลุนนาสอันญันนะห์ที่จะทำให้มนุษย์ได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮฺตะอาลา ตอรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าตักวัลลอฮิวะฮุสนุลคุลุก ประการที่หนึ่งนั่นก็คือ ความตักวาความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ เราได้กล่าวถึงความประเสริฐได้กล่าวถึงนะครับสิ่งที่ผู้ศรัทธาผู้ที่มีความยำเกรงจะได้รับทางในดุนยาและอาคิเราะห์ไปแล้ว นะครับดังนั้นนบีจึงบอกว่าสาเหตุส่วนใหญ่ที่ทำให้บ่าวของอัลลอฮ์มนุษย์ได้เข้าสวรรค์นั่นก็คือตักวัลลอฮ์ความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ สองว่าฮุสนุลคุลุก และก็การมีมารยาทที่ดีงาม การมีมารยาทที่ดีงามก็คือหนึ่งจะต้องเรียงลำดับให้ถูกต้องมีมารยาทที่ดีกับอัลลอฮ์ตะอาลามีมารยาทที่ดีต่อท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหมายถึงต่อซุนนะห์ของท่านนบีมีมารยาทที่ดีต่อพ่อแม่มีมารยาทที่ดีต่อมนุษย์มีมารยาทที่ดีต่อนะครับทุกๆคนที่เรานั้นได้ปฏิสัมพันธ์ตามคำสอนของอิสลามไม่ใช่ตามอารมณ์ของเรา นะครับตามคำสอนของอิสลาม และท่านอบีฮุไรเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุได้กล่าวว่า และมีผู้ถามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัลอักซริมายุดคิลุนนาซันนาร อะไรที่เป็นสาเหตุส่วนใหญ่ทำให้มนุษย์นั้นเข้านรก ท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้กล่าวอัลฟะมุวัลฟัรจูอัลฟะมูก็คือปาก ก็คือคำพูด คำพูด ของคนคนหนึ่ง จะทำให้เขานั้นได้เข้านรก และเป็นสาเหตุที่ทำให้มนุษย์ส่วนใหญ่ได้เข้านรก หมายถึงคำพูดที่เป็นบาตินคำพูดที่มัน ไม่ดีคำพูดที่มันไร้สาระคำพูดที่มันไม่ถูกต้อง เช่นการนินทาการใส่ร้ายการด่าว่า ตลอดจนคำพูดที่เรียกร้องไปสู่การทำบาปคำพูดที่เรียกร้องไปสู่การนะทำสิ่งที่อัลลอฮ์ทำสิ่งที่ฝ่าฝืนคำสั่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำสิ่งที่ฝ่าฝืนสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคำพูดที่ไร้สาระก็จะรวมตรงนี้หมดเลยอัลฟามุนะครับเป็นสาเหตุส่วนใหญ่ทำให้มนุษย์นั้นเข้านรกวัลฟัรจูแล้วก็อวัยวะเพศหมายถึงการทำซินานะครับสองประการนี้นั่น เป็นสิ่งที่เป็นสาเหตุส่วนใหญ่ที่จะทำให้มนุษย์นั้นเข้านรกของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวันอียาซุบิลลาห์ขอให้เราทั้งหลายนั้นได้ห่างไกลจากสาเหตุที่ทำให้เราเข้านรกและก็ให้เรานั้นได้ใกล้ชิดกับสาเหตุที่จะทำที่จะทำให้เรานั้นได้เข้าสวรรค์ วะกอดกาลอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฟิลกุรอานิลกะรีม อินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตะฮูยุศ็อลลูนะอะลันนบียาอัยยูฮัลลซีนะอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมูตัสลีมา ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.